ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังมีเรื่องภาษาอังกฤษน่ารู้มาฝากกับเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ค่ะก็ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการร่ำลาภาษาอังกฤษ ปกติเนี่ยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย เราเจอกันเนี่ยเราก็จะพูดว่าgoodbye bye bye อย่างนี้นะคะ แต่เราเคยสงสัยไหมคะ เอ๊ะ มันมีคำอื่นอีกไหมนะคะ ที่แบบจะแทนกันได้ จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้ก็จะเลือกนำมาเป็นบางตัวที่คนไทยน่าจะคุ้นหูนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็อาจจะมีคำใหม่ๆ บางตัวนะคะ โอเคค่ะ คำแรกนะคะก็คือเรา จะเป็น verb ที่ขึ้นต้นด้วย see นะคะ วันนี้จะเลือกเอา verb ที่ เหมือนกับแยกออกมาเป็นหมวดหมวดนะคะ เพื่อให้เราง่ายต่อการจำแล้วก็เอาไปใช้นะคะ โอเคค่ะ verb แรกคือ see see ที่แปลว่าเห็นนะคะ เวลาเรามาขึ้นประโยคเป็น see you see you later นะคะ ก็คือว่า เจอกัน ครั้งหน้า later ก็คือภายหลังทีหลังใช่ไหมคะ รวมกันแล้วก็คือแล้วเจอกันนะคะ หรือจะเป็น see you soon นะคะคำว่า soon ก็คือในไม่ช้าเร็วๆนี้ see you soon ก็คือ แล้วเร็วๆนี้เจอกันนะคะ หรือจะเป็น <laughs> see you next time นะคะ ก็คือ next time ก็คือถัดไป เจอกันครั้งหน้านะคะอ่ะก็ ใช้ได้นะคะอ่ะต่อไปเรามาดู have ค่ะ verb to have นะคะ เวลาขึ้นต้นก็จะมี have a good one นะคะ have a good one ก็จะมีความหมายเหมือน have a good day หรือ have a nice day นะคะ ก็คือ เวลาที่ จากกันก็อย่างคนต่างชาติก็จะมีเหมือนกับอวยพรใช่ไหมคะขอให้เป็นวันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ในตอนที่ร่ำลากันเราสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ have a good one have a good day นะคะ ต่อไปเราอาจจะใช้ verb talk นะคะ talk ที่แปลว่าคุยนั่นแหละค่ะ เราก็พูดได้ว่า talk to you later talk to you later ก็คือแล้วคุยกันทีหลังนะ ก็ความหมายแค่ว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ แบบนี้เดี๋ยวคุยกัน ต่อไปค่ะ อาจจะเป็น verb catch นะคะ catch ที่แปลว่าจับนั่นแหละค่ะ ไล่จับจับแต่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปจับเธอคราวหน้าไปไล่จับไม่ใช่นะคะมันจะแปลว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันก็ความหมายเดิมนะคะ catch you later catch you later นะคะ แล้วก็จะมี verb take นะคะเช่น take it easy ปกติ take it easy จะใช้ในความหมายที่แบบสบายๆใจเย็นๆนะคะ แต่สามารถใช้ในเชิงที่เป็น goodbye เหมือนกันได้เหมือนกัน take it easy นะคะ แล้วก็นะคะจะมี take care นะคะคำนี้เราได้ยินบ่อยบางทีคนไทยเราก็พูดเนาะพอจะจากกันโอเค take care นะ take care นะคะ แล้วก็นะคะจะมีคำว่า I'm off นะคะ I'm off ที่แปลว่าฉันต้องไปแล้วนะคะ ฉันต้องไปแล้ว I'm off นะคะหรือจะเป็น I've got to going I got to get going นะคะ ก็คือว่า I've got to get going อันนี้ตัว G เยอะหน่อยเนาะ งงนิดนึง <laughs> ก็จะแปลว่าฉันต้องไปแล้วอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะพูดอีกคำหนึ่ง peace นะคะ peace ที่แปลว่าความสงบสุขนั่นแหละค่ะ สามารถนำมาใช้ในเรื่องของการ say goodbye ได้นะคะ peace โอเค วันนี้ได้หลายคำเลย ยังไงก็ลองนำไปเลือกใช้กันดูนะคะ ค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะ take care see you next time สวัสดีค่ะ